สวัสดีค่ะ พามาดูนะคะ เด็กน้อยปสองกำลังตำอะไรครับ ก็ไป
ถั่ว
ตำถั่วนะครับ โอ้อันนี้ตำกินเองเหรอครับ
ครับผม
ต้องใส่อะไรบ้างนะ
เห็นไหมนี่ ก็
กระเทียม
ใช่นะ
แต่น้องโป๊ไม่ใส่พริกใช่ไหม มะเขือเทศใส่หรือยัง
มะเขือยังไม่ใส่ แป๊บนึงนะรอมะเขือมาก่อน
มะเขือ มะเขืออะไร
มะเขือเทศ
<laughs>
ตามสมิธมันออก
ตามเยอะ ตามอีกลูกจะได้แหลก
มาเดี๋ยวผมจะหั่นเอง
ๆระวังมือนะครับ
ไม่เป็นไรครับผม
ใส่หนึ่งลูกก็พอของน้องปุ๊ก
โอ้เสียว
ระวังมือครับ
คือเปิดแฟลชก่อนป้าแป๋ว ตอนชอบพี่ว่าอย่างไรต้อง
อ่าโอเคพอหยิบใส่ได้เลย
อีกลูกหนึ่งครับ
พอแล้วครับ มันจะเปรี้ยวเกินไปครับพอ
โอเค
เพราะว่าถั่ว
เอาบักนาวไหม
ถั่วน้องโป๊บไอ้นี่ครับ เปรี้ยวครับ ใส่อะไรครับ ใส่น้ำปลาหรือปลาร้าครับ
จากแรกก็ใส่อันนี้ก่อน
ใส่ปลาร้านั่นนะใส่น้ำปลาก็ได้เดี๋ยว
นี่ไง นี่เอา
ใส่อันนี้ก็ได้นะ
มาหามึง ใส่มะนาว
อย่าใส่เยอะนะมะนาวน่ะ
หั่นได้ไหมล่ะมึงแม่หั่นให้มันแข็งอันนี้
โอตีโอตี
อ่าโอเค
เอาออกอีกอย่าบีบเบิร์ดเด้อมันเปรี้ยว
ใส่เลยใส่เลยแล้วแต่ชอบใจตามชอบใจเลย
พอ
เปรี้ยวบ่เปรี้ยวก็ได้
เอาน้ำป๊บเอาปลาร้าหรือว่าเอาน้ำปลา
น้ำปลาเถอะครับ
เอาพอน้ำตาลใส่หรือยัง
ยังครับยัง โอเคนะครับสองช้อนสองช้อน
พอแล้วครับ มันจะหวานเกินไป
แป๊บไปเอาช้อนคนแป๊บ
ใช่ครับ ต้องช้อนคน
อันนี้นะคะพี่หน่อย
อืมอะไรแตงกวาวะนี่เนี่ยพอว่าเห็นอะเอาเสียมาคอยนำว่าเสียมา
แตงกวาเหรอ ทำอะไร
ห่อเลยสอ
คอย
ให้เธอห่อนะ
ต้อง อืม
ปอเปี๊ยะ
อืม
บอกว่าปอเปี๊ยะ
เอาคน เอาชิม
ไปกิน
คนให้ทั่วก่อน
ว่าปี
เอาน้องโป๊กชิมครับ อร่อยไหม
อร่อยครับ
อ่า อร่อย เอาจานมาใส่ เอาสากออกก่อน
จากกระเบือ
เอา เอาตักเอง
เดี๋ยว เอาอะไรเราอาจจะเอามีด ป้าขึ้นมากินแค่ครับ ลูกค่ะ
เก่งมากครับ อ่ะโชว์หน่อยครับ
ต่อไปก็ต้อง
หันมาครับ ไม่ต้องครับ อาหันมาให้ให้ป้าดูผลงานนะโป๊ะ ป้าดคักใช่ปะ อ่ะมายืนตรงนี้มันไม่เห็น โอ้ <laughs> ทำไมต้องทำหน้าแบบนี้
ไปไป เอ้าสนิทเหรอ
อร่อยมาก แม่ครับ
ไป
อย่าลืมกินข้าวมาตามพายุครับ
โอเค บ๊ายบายครับ โปเป้บ๊ายบายท่านผู้ชมก่อน